เพื่อนๆสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับน้องไหวมะเขือม่วงจากช่องไม่ไหวบอกไหวชาแนลนะครับผมเพื่อนๆวันนี้เรากันอยู่ที่ภารกิจนะครับผมยังคงอยู่ในภารกิจปั้นด้วยงบ100 บาทนะครับผมกับเกม top 5 ก็คือเกม1ใน5ไม่ใช่สิเกม top 5 ในดวงใจของน้องไหวจะว่าไงอ่ะก็คือ1ใน5เกมที่ครองใจก็คืออันดับ 1-5 ของ ว่าไงวะของเกมที่อยู่ในใจน้องไหวอ่ะประมาณนี้อ่ะแม่งกูเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกอ่ะเมื่อกี้เรา EP แรกนะครับผมเราอยู่ที่มาจองเว2นั่นเพื่อนอันดับที่5นะครับเกมมาจองเว2แต่ว่าอันดับที่4อยู่ที่เกมมวยไทยนะครับผมเพื่อนๆเรามาดูที่งบ100 บาทแม่งกูจะปั่นได้หรือปั่นเสียนั่นเพื่อนนะ คืองบน้อยใส่น้อยนั่นเพื่อนนะ โอเคเล่นไปเรื่อยๆจนกว่างบจะหมดหรือว่ามันจะแตกนั่นเพื่อนโอเคมาเรามาดูกัน ยังคงอยู่ที่หน้าเว็บ sand24h นะเพื่อนๆ .com โอเคแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้แล้วนะและไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมโอเคเริ่ม ที่ตาละ2 บาท30 ตาก่อน จะหมู่หรือจ่านะเพื่อนโอ้โหเปิดมาแม่ง scatter เข้าเลยเข้าไหมเข้าไหม ไม่เข้านะ ไม่เป็นไรต่อ เมื่อกี้ EP ก่อนหน้านี้นะครับผมมาจองเวนะครับเกมอันดับ5ในใจน้องไหว ล้มเหลวนั้นเพื่อน เรามาดูมวยไทยอันดับ4โอ้โหมา ภารกิจจะล้มเหลวหรือจะสำเร็จนั่นเพื่อน ภารกิจนี้คิดมาแบบโอ้โห คิดมาแบบ อยากลองดูอะว่า top 5ในใจเรายังคงอยู่ใน top 5หรือเปล่า ยังไม่เข้านะเพื่อนยังไม่เข้า อู้ มาวายมา จัดไปโอ้โหเพื่อน โอ้โห ต่อถือว่าสวยงามสวยงามสำเร็จนะสำเร็จนะ ค่อยๆปั้นไป โอ้โหแม่งเสียดาย ได้อยู่ได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะ โอ้โห ยังคงได้กำไรอยู่เพื่อน จัดต่อไหม เบ็ดเพิ่มแล้วกัน ไปที่อีก30ตาครับผม มา โอ้โห โอ้โห มา คืออยากให้ scatter เข้าอ่ะ คือเกมมวยไทยก็ยังถือว่าแบบเป็นอันดับแรกๆนะเพื่อน คือแบบอันดับที่แบบที่น้องใหม่ก็ยังแบบรักอยู่อ่ะ ก็คือเล่นที่ไรคือไม่เคยผิดหวังอ่ะ แต่วันนี้จะผิดหวังหรือเปล่า
ต้องบอกว่าร้อนใจจริงๆครับ
คือต้องค่อยๆปั้น ค่อยๆปั้น โอ้ แม่ง scatter ไม่เข้าเลยเหรอ ยากนะ ยากนะ โอ้โห จัดมา จัดมา จัดมา
ต้องบอกว่าร้อนใจจริงๆครับ
ขอแค่ให้ได้มากกว่า101บาทนะ ถือว่าภารกิจสำเร็จนะเพื่อน โอ้ มา 3 บาท อ้าย เสียวไส้ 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 โอ้โห โอ้โห เหี้ยแม่ง อื้อหือ โอ้โห โอ้โห โอเคเพื่อน ขออีก10ตาไหม หรือว่าพอก่อน เบ็ดลงงาน พออีก10ตานะเพื่อน
โดนโดนกับทางร้อยมีโอกาสเดี๋ยวต่อครับว่ากันต่อ
ค่อยๆปั้นไป 5 บาท บาทหนึ่งไม่เป็นไร โหมาครับผม แถมฟรีอีกหนึ่งตา โอ้ยังได้โอเคเพื่อน อีกตาหนึ่งครับผม โอเคเพื่อนถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะ ที่งบ101 บาทเพื่อนๆได้กำไรมานิดหน่อยโอเค งบ100 บาทกับเกม Top Fight นะครับผมมวยไทยก็ยังคงไม่ผิดหวังเหมือนเดิมเพื่อนๆโอเคครับผมเจอกันอันดับ3ครับผมในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ